เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับนั้นก็ฝากทั้งอนุทินและชาดาปราบมาเฟียวัดบางคลานนะครับ พี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วย นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะฮะ นะครับ นะ คุณเดโชบอกและที่ดินรถไฟที่เขากระโดงล่ะครับ ที่มีนามสกุลชิดชอบไปเกี่ยวข้องเนี่ย แพ้คดีแล้วก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้าย ออกจากที่ดินของการรถไฟก็ฝากอนุทินกับชาดานะ ปราบด้วยนะครับ นะปราบด้วยนะครับ นะไปตรวจสอบที่ที่เขากระโดงเนี่ย มีมาเฟียหรือเปล่า นะมีใครเป็นมาเฟียไหมทำไมมีการบุกรุกที่การรถไฟหรือไม่อ้าวลองไปปราบดูนะ ถ้าแน่จริงนะปราบ วัดบางคลานได้นะมาเฟียวัดบางคลานนะแล้วก็ไปปราบมาเฟียบางคนบางท่านซึ่งผมไม่รู้ว่าใครที่จังหวัดบุรีรัมย์อ่ะ กรณีมีการบุกรุกที่การรถไฟเนี่ยถ้าปราบได้นะ นะผมว่านะชาดาเป็นนายกได้เลย นะนะอย่าแค่น้ำลายนะครับเชื่อว่าคุณชาดาทำสำเร็จปราบเลยครับที่บุรีรัมย์นะครับ ไปดูที่ มีใครบ้างที่บุกรุกที่การรถไฟศาลพิพากษาแล้วก็ยังไม่ย้ายออก ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวไปไงเขาก็ฟ้องเราเพราะฉะนั้นฝากคุณชาดานะครับนี่ประชาชนก็ถามมา อาวุธปืนโอ้โหถามเยอะนะเนี่ยนะอาวุธปืนนะครับ ที่ประกาศนะครับว่าใครมีปืนเถื่อนปืนอะไรต่างๆแบล็งกันเนี่ย ให้เอามาลงทะบงทะเบียนเนี่ย นะที่อนุทินกับชาดาประกาศไปเนี่ยตอนนี้มีความคืบหน้าไหมหรือแค่น้ำลาย พี่น้องครับ คำพูดของอนุทินกับชาดาที่ประกาศเรื่องขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลเนี่ยมีความคืบหน้าไหม นะครับแล้วก็ประกาศว่าใครมีแบงก์กงแบงก์กันอะไรเนี่ยเอามาขึ้นทะบงทะเบียนเนี่ยมีความคืบหน้าไหมพี่น้องคิดว่า เขาพูดจริงทำจริงหรือแค่น้ำลายนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับ รายการนี้เป็นรายการเปิดว่าใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบไม่ต้องมานะครับ ถ้าท่านไม่ชอบรายการทนายเดชาท่านก็ไปดู Voice News ท่านไปดู Top News ท่านไปดูมาริกาดูใครกับใครเยอะแยะมากมายนะครับ นะสำหรับคนไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาคนชอบก็เข้ามามันเป็นรายการปากปากเสียงประชาชน โดยทนายเดชาก็ทำหน้าที่ดำเนินรายการคนเดียว นะเปลี่ยนพิธีกรก็ไม่ได้นะบางคนบอกเฮ้ยเปลี่ยนพิธีกรไม่ได้หรอก นะเพราะว่าผมเป็นพิธีกรอยู่คนเดียวนะครับ นะฮะนะแค่น้ำลายไหมนะ นะครับนะหลายๆเรื่องนะครับที่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลประชาชนนะรัฐบาลเพื่อไทยเพราะรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนายกเอ่ยลูกน้องเอ่ยเนี่ย ใครเห็นต่างบอกว่าอะไร ไอ้พวกนี้ไม่มีเหตุผล นะครับใครเห็นต่างปุ๊บไอ้พวกนี้คือพวกขัดขวาง นะขัดขวางความเจริญเขาจะแจกเงินคนละหมื่นบาทว่าขัดขวางความเจริญนะไอ้พวกนี้เป็นพวกสากกระเบือ ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีเหตุผล นะไอ้พวกนี้แพ้แล้วชวนตีคำพูดต่างๆเหล่านี้ของนายก หรือคนใกล้ตัวนายกระวังนะครับมันจะกลับไปที่ตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับคุณประกาศว่าเป็นรัฐบาลประชาชน คนที่เห็นด้วยก็เป็นประชาชนคนที่ไม่เห็นด้วยเป็นไม่ได้เป็นประชาชนคุณอย่าไปเอาไอ้คนที่เห็นด้วยกับคุณอยากจะได้คนละหมื่น กับไอ้คนที่เขาเอ่อไม่อยากได้ หรืออยากให้ทบทวนโครงการคุณบอกว่าไอ้พวกนี้ไม่มีเหตุผลไอ้พวกนี้คือสากกระเบือ นะครับระวัง ระวังนะครับ นะผมฝากนะระวังนะ คำพูดที่คุณพูดมันจะกลับไปหาคุณถึงเวลาเลือกตั้งมันก็จะไม่มีใครเลือกคุณคุณก็อยากจะบอกว่าเป็นรัฐบาลประชาชนเพราะนั้นคุณต้องฟังเสียงเขาใครไม่เห็นด้วยกับคุณคุณก็บอกว่าไอ้พวกนี้มโน ไอ้พวกนี้คือสากกระเบือไอ้พวกนี้ไม่มีความรู้ไอ้พวกนี้คือหน้าเดิมๆไอ้พวกนี้คือขาประจำไอ้พวกนี้คือจ้องทำลายไอ้พวกนี้คือพวกอิจฉาไอ้พวกนี้คือพวกที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลและอิจฉาริษยาไอ้พวกนี้ไม่มีเหตุผลคำพูดเหล่านี้จะกลับไปหาตัวคุณเอง นะครับในวันข้างหน้าในวันที่มีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็ฝากนะนายกเศรษฐานะครับ นะครับฝากไปถึงนายกเศรษฐาว่าคำพูดคำจาอย่าดูถูกเหยียดหยามประชาชน นะอย่าตำหนิหรือด่าทอประชาชนว่าพวกที่ขัดขวางโครงการของรัฐบาลคือพวกที่ไม่มีเหตุผล ไอ้พวกสากกระเบือ ไอ้พวกขาประจำเจ้าเดิมๆไอ้พวกที่มีความคิดเห็นขัดแย้งทางการเมืองนะทำอย่างไรมันก็ไม่เห็นด้วยอย่าพูดแบบนี้ นะครับอย่าพูดว่าที่ไหนเลือกกูพัฒนาก่อนนะจำได้ไหมพรรคเพื่อไทยสมัยก่อนสมัยไทยรักไทยยังไงนะที่ไหนเลือกกูกูโดนดูแลก่อน ก็อยากจะฝากไปยังพรรคเพื่อไทยว่า คำพูดแบบนี้มันจะฆ่าตัวคุณเอง ก็ที่ไหนเขาไม่เลือกคุณเนี่ยคุณก็ไม่ดูแลภาคใต้เขาถึงไม่เอาคุณเลยกรุงเทพมหานครถึงไม่เอาคุณเลยได้มาคนเดียวแค่สสลาดกระบังชนะแค่สี่คะแนนเพราะอะไร เพราะวิธีการหาเสียงที่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนการทำธุรกิจ นะประเทศชาติไม่ใช่บริษัทจำกัด ไม่ใช่ธุรกิจนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องฟังเสียงทุกคนแม้กระทั่งเสียงเดียว เขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ต้องฟังเขาแล้วเอาไปคิด นะครับนะนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ วันนี้สบายๆครับเป็นวันเสาร์ใช่ไหม อืม นะผมไม่ได้เป็นสมาชิกก้าวไกลไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองพรรคใด นะครับพอพูดถึงก้าวไกลตอนนี้ก็กำลังโดนด่าเยอะ นะพรรคก้าวไกลเนี่ยสูญเสียความนิยมเพราะอะไรเพราะสมาชิกของพรรคก้าวไกล หลายคนตอนนี้โดนกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศ เตะเมียบ้างต่อยเมียบ้างทำร้ายเมียบ้างล่วงละเมิดทางเพศบ้างถูกกล่าวหาว่า ลวนลามผู้หญิงบ้างชวนไปนอนบ้างอะไรบ้าง คืออันนี้คือทำลายศักดิ์ศรีของพรรค ทำลายเกียรติภูมิของพรรคมากเพราะฉะนั้นไอ้คนประเภทแบบนี้นะครับ นะไอ้คนประเภทแบบนี้มันควรที่จะไล่ออกจากพรรคไป แล้วพรรคต้องออกมาขอโทษประชาชนนับวันจะมากขึ้น เตะเมียทำร้ายเมีย กระทืบเมียนะโอ้ ลวนลามทางเพศ อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด นะครับอันนี้ทำลายความนิยมของพรรค นะผมคนหนึ่งที่เลือกพรรคก้าวไกลมาก็บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่อง เลวร้ายมากการคุกคามทางเพศนี่เป็นเรื่องที่แย่มาก เตะเมียทำร้ายเมียผมทำคดีประเภทนี้ไฮโซเนี่ยอยู่หลายคดีนะ ถ้าคุณทำซ้ำๆในศาลจำคุกนะ เพราะเขาบอกว่าคุณทำผิดเป็นสันดาน นะเตะเมียครั้งแรกก็รอการลงโทษเตะเมียครั้งที่สองรอแต่ครั้งที่สามเนี่ยติดคุกแน่ผมทำมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ชอบเตะเมียเตะอะไรต่างๆติดคุกแน่บอกก่อนนะ นะครับ นะติดคุก นะพรรคก้าวไกลเนี่ยมีปัญหาเรื่องคุกคามทางเพศเยอะมากต้องออกมายอมรับความจริงแล้วแก้ไข นะแก้ไขไปไวหน่อยถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนก็ไล่มันออกจากพรรคไปไม่ว่ามันจะเป็นสสเป็นผู้สมัครเป็นที่ปรึกษาเป็นคณะทำงานอะไรต่างไล่มันออกไป ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เคยมาปรึกษาผมนะครับที่ทางอีสานเนี่ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย นะคุณอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยเขามาปรึกษาเนี่ยก็อันนี้ก็เหมือนกันก็ไปทำร้ายร่างกายเขาหน้าตาอ่าช้ำนะแล้วตัวเองก็ไปมีเมียน้องเมียน้อยอะไรต่างๆนะครับอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยเสียนั่นเสียนี่อะไรผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขา อันนี้ก็เละเทะเหมือนกัน ก็ฝากนะครับว่าเนี่ยการทำร้ายผู้หญิงเนี่ยแม่งโคตรกระจอกเลยถือเป็นการกระทำที่กระจอกมาก นะทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ถ้าคุณอยากต่อยเมียชกเมียนะคุณก็ไปสมัครเป็นนักมวยไปขึ้นเวทีไปเลยจริงไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็พรรคก้าวไกลต้องรีบแก้ปัญหา นะครับนะภาพรวมอย่างอื่นก็พรรคก้าวไกลก็ดีทำงานดีแต่ว่าไอ้เรื่องคุกคามทางเพศมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนบางคน นะอ่านะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนอ่าได้ทราบอืมนะครับว่ากันไปนะครับอ่า เตะครั้งที่สามติดคุกเตะครั้งที่สี่เมียตายอย่าไปทำถึงขนาดนั้นนะครับ นะคนเราเนี่ยเป็นลูกผู้ชายไม่เตะผู้หญิงนี่โคตรกระจอกเลยนะครับก็ฝากไว้ นะบางคนก็เรียกว่าเป็นคนใจหมาอ๋อ นะครับถ้าผู้หญิงทำร้ายผู้ชายคือน่ายกย่องหรืออ่าไม่รู้ครับนะคำถามแบบนี้ไม่น่าถามนะครับ อย่าไปถามนะครับถ้าผู้หญิงทำร้ายผู้ชายแล้วคุณก็ไปฆ่ากระทืบเขาเหรออันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะก็ฝากนะครับ ฝากคนที่สุภาพบุรุษนะทนายคลายทุกข์นะอยากจะได้ เอฟ ซี ที่เป็นคนที่มีคุณภาพไม่ใช่เตะเมีย นะก้าวร้าวอะไรต่างๆทำร้ายผู้หญิงนี่ผมไม่ต้องการเลย นะครับนะ ล้างหน้าไก่อะไรมันไม่รู้นะนะครับอ่ะ อ่าเตะเมียก็ไปเตะเสาดีกว่านะฮะถ้าอยากจะเตะเมียก็ไปเตะเสาเสาบ้านแล้วกัน นะครับ อืมโดนเมียเตะก็ไม่เป็นไรก็ทนดูสิครับ นะ นะผู้หญิงเขาเตะก็ทำร้ายร่างกายก็เห็นเป็นไรก็ไปแจ้งความไปทนไม่ได้ก็ นะนี่ก็ฝากไว้นะครับ ไอ้คำถามอะไรที่มันดู อ่าคำถามที่มันดูแล้วไม่น่าถามก็อย่าถามเลยสวัสดีพี่เด อีกคดีนะครับที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผมได้มีโอกาสได้คุยข่าววงในในนักการเมืองเขาเล่าให้ฟังว่าคือตอนนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตกที่นั่งลำบาก ตอนเข้ามาก็คิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นะคิดว่าการท่องเที่ยวจะดีขึ้นตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังลำบาก หนึ่ง นะมีเด็กสิบสี่ปีอายุสิบสี่ขวบดันไปยิงคนจีนตายที่สยามพารากอน พอยิงคนตายเนี่ยข่าวมันดังไปทั่วโลกคนจีนก็เลยไม่มาเที่ยวเมืองไทยรถหายไปเยอะเลย อันนี้ก็คือความซวยของพรรคเพื่อไทยอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นที่เคยหาเสียงไว้ เฮ้ยเดี๋ยวการท่องเที่ยวจะดีอะไรต่างๆจะโปรโมทการท่องเที่ยวตอนนี้เป็นไงลำบาก การท่องเที่ยวแทบจะเป็นรายได้หลักรายได้เดียวเลยที่ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าได้ก็เจ๊งเลยตอนนี้พรรคเพื่อไทยลำบากนี่ยอมรับความจริงเลย นะเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ใหญ่เลย เวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยผมก็ไปกับบริษัททัวร์เพื่อนผมเนี่ยเขาบอกเลยตอนนี้แย่เลย คนคนจีนคนอะไรต่างๆลดน้อยถอยลงเลยคือเพราะอะไรมีการยิงกันที่สยามพารากอนมันอ่อนไหวมาก มันอ่อนไหวมากพออ่อนไหวมากปุ๊บเนี่ยเป็นไงเรียบร้อยจบ นะ เออจบเลยการท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้พรรคเพื่อไทยลำบากนะเพราะฉะนั้นการหารายได้ลำบาก นะเมื่อหารายได้ลำบากเนี่ยพรรคเพื่อไทยต้องประหยัดไม่ใช่ไม่ใช่ไปกู้เงินมาแจกมันสวนทางกันนะ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยถ้ากดกิจการไม่ดีอ่ะคุณเป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวสมมตินะ กิจการไม่ดีรายได้ไม่มีคุณจะไปกู้เงินมาจ่ายโบนัสลูกจ้างไหมล่ะ เอาแค่นี้ง่ายๆผมได้คุยกับนักการเมืองนักธุรกิจเขาบอกเนี่ยคือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในฐานะที่ลำบาก นะเพราะการท่องเที่ยวตอนแรกจะดีเอากลับมีการยิงกันสนั่นหวั่นไหวในห้างและเป็นห้างสยามพารากอนซึ่งเป็นห้างใหญ่ด้วยคนมันก็เกิดความเชื่อมั่นเศรษฐีที่ไหนกล้าจะไปเดิน เดินไปเดินมาโดนยิงตายอ่ะ คนก็ไม่มาประเทศไทยอันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนก็ลดลงเพราะฉะนั้น ประเทศไทยลำบากเศรษฐาก็พยายามเดินทางไปคุยกับจีน นะ นะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เพราะตอนนี้คนมันหวาดกลัวหมด นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับอันนี้คือเรื่องแรกอันที่สองความซวยของพรรคเพื่อไทยคือเกิดสงคราม อิสราเอลกับปาเลสไตน์ฮามาส อีหลงอิหร่านอะไรต่างๆในตะวันออกกลางโอ้ยอันนี้หนักเลยครับซ้ำเติมหนักเขาอีกครับพรรคเพื่อไทยนี่เจ๊งกับเจ๊งเลยการท่องเที่ยว